ห่ยข้าวสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆก็ได้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าวเรื่องขั้นตอนการทำนาค่ะแต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำนานั้นนะคะคุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชมนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีครับน้องน้องสำหรับวันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอจะพาน้องน้องมาเรียนรู้เรื่องข้าวน้องน้อง,องครับข้าวเป็นอาหารหลักที่เราทุกคนรับประทานมาตั้งแต่เด็กจนโตข้าวมีประโยชน์มากมายนับไม่ถ้วนน้องๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะครับ น้องๆครับข้าวมีอยู่หลายชนิดเช่นข้าวเจาว้าข้าวเหนียวข้าวทําเป็นอาหารได้ทั้งอาหารข้าวและอาหารหวานข้าวเป็นอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายเมื่อเรารับประทานข้าวจะทําให้มีเรี่ยวแรงมีกําลังในการทํางานการเดินการวิ่งและทํากิจกรรมอื่นๆ นอกจากนั้นข้าวยังช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกและฟันเมื่อเรารับประทานข้าวจะช่วยให้เรามีร่างกายเจริญเติบโตตามวัยแต่หากน้องๆคนไหนไม่รับประทานข้าวก็จะทำให้ร่างกายผ่ายผอมอ่อนเพลียไม่มีแรงเจ็บป่วยเช่นปวดท้องเป็นโรคก,กระเพาะ และข้าวยังมีวิตามินที่สำคัญอีกหลายชนิดเมื่อเรารับประทานข้าวจึงช่วยป้องกันโรคต่างๆเช่นโรคอ่อนเพลียเบื่ออาหารโรคเหน็บชาโรคปากนกกระจอกโรคแผลที่มุมปากโรคตาสู้แสงไม่ได้โรคโลหิตจางและโรคอื่นๆอีกหลายโรคนะครับ น้องๆครับเมื่อเรารู้จักประโยชน์ของข้าวมาบ้างแล้วพี่ก็จะพาน้องๆมาทําความรู้จักการปลูกข้าวและลักษณะของการเจริญเติบโตของต้นข้าวซึ่งการปลูกข้าวเรานิยมเรียกง่ายๆว่าการทํานาและเราก็จะนิยมเรียกผู้ประกอบอาชีพปลูกข้าวว่าชาวนานะครับน้องๆครับ การปลูกข้าวหรือการทำนาชาวนาต้องใช้เมล็ดข้าวเปลือกเป็นพันข้าวสำหรับการเพราะปลูกโดยอาจจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกเพาะเป็นต้นกล้าก่อนปักดำหรือจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกหว่านลงไปในแปลงนาเลยก็ได้ซึ่งการทำนาก็จะมีขั้นตอนในการเพราะปลูกอยู่หลายขั้นตอนเช่นการไถพรวนดิน ให้มีสภาพพร้อมที่จะปลูกข้าวซึ่งในการปลูกข้าวแบบที่ใช้วิธีปักดำต้นกล้าจะมีระยะเวลาการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเมล็ดจนถึงช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาประมาณ110วันถึง140วันซึ่งก็แล้วแต่ชนิดพันธุ์ของข้าวเราแบ่งระยะเวลาในการเจริญเติบโตข้าว เป็นระยะต่างๆดังนี้นะครับระยะแรกคือระยะฟักตัวคือช่วงระยะเวลาที่มเมล็ดข้าวเปลือกเริ่มงอกออกมาเป็นหน่อเล็กๆซึ่งมเมล็ดข้าวจะงอกได้ง่ายมากหากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อความเข้าใจให้น้องๆดูภาพตัวอย่างประกอบน้องๆครับ ภาพตัวอย่างที่น้องๆเห็นอยู่นี้เป็นภาพขยายใหญ่มากกว่าเมล็ดข้าวของจริงนะครับระยะที่สองก็คือระยะต้นกล้าคือช่วงที่เมล็ดข้าวเปลือกงอกจนกระทั่งแตกเป็นกอใช้เวลาประมาณ1 0 2ถึงวันอยู่กับสายพันธุ์ของข้าวนะครับระยะที่สามคือระยะแตกกอ คือช่วงหลังจากการปักดำกล้าของต้นข้าวแล้วประมาณ30ถึง50วันซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพันข้าวแต่ละชนิดนะครับระยะที่4คือระยะการก่อช่อดอกต้นข้าวจะมีจุดเกิดช่อดอกขึ้นภายในลำต้น และจะมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนถึงช่วงต่อไปซึ่งระยะเวลาการก่อช่อดอกจะประมาณ60วันก่อนการเก็บเกี่ยวซึ่งขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับระยะที่5ระยะตั้งท้องเมื่อช่อดอกเริ่มเติบโตและพัฒนาขึ้นจนสมบูรณ์ใช้เวลาประมาณ30วันจากนั้น ก็จะเข้าสู่ช่วงที่ข้าวออกรวงระยะที่6ระยะเมล็ดข้าวสุกแก่คือช่วงเวลาที่เมล็ดข้าวสุกเหลืองอารามเต็มท้องนามีความสวยงามมากซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวนาพร้อมเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆครับตอนนี้น้องๆก็คงได้รู้แล้วว่า กว่าที่เราจะมีข้าวรับประทานนั้นมีลําดับขั้นตอนที่ยุ่งยากใช้เวลายาวนานมากในการทำนาชาวนาต้องเหน็ดเหนื่อยมากและกว่าที่คุณพ่อคุณแม่จะทํางานเพื่อหาเงินมาซื้อข้าวให้เรากินได้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยมากเช่นกันดังนั้นน้องๆทุกคนจึงต้องรู้จักคุณค่าของข้าวอย่ากินทิ้งกินขว้าง ต้องกินข้าวให้หมดจานทุกครั้งนะครับเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆนิทานที่คุณครูนำมาฝากสนุกไหมคะหลังจากที่เราได้ชมนิทานกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำนากันเลยคะ่ะขั้นตอนการทำนาขั้นที่หนึ่งเริ่มจากชาวนา ก็จะไถนานะคะเพื่อเตรียมดินสำหรับการเพาะปลูกข้าวค่ะขั้นตอนที่2หลังจากที่ชาวนาไถนาเสร็จแล้วชาวนาก็จะทำการเพาะปลูกข้าวโดยจะใช้วิธีการดำนาหรือหวานก็ได้นะคะถ้านาที่มีน้ำเยอะก็จะใช้วิธีดำนาค่ะแต่ถ้านาที่มีน้ำน้อย ก็จะใช้วิธีหวานข้าวแทนค่ะขั้นตอนที่3เมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตเต็มที่แล้วชาวนาก็จะทำการเก็บเกี่ยวข้าวค่ะก็จะเสร็จสิ้นในการทำนานะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำงานไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูยังมีเกมสนุกสนุก มาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะไปไทายชื่ออาหารจากภาพที่เรียงกันได้เลยครับข้อที่หนึ่งนะครับผมนี่คืออาหารที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย <c oughs> พร้อมแล้วให้เวลาคิด10วินาที หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้าวมันไก่ข้อที่2นี่คืออาหารอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับเฉลยก็คือผักบุ้งไฟแดงข้อที่3 เลยข้อที่3มนะครับคำตอบก็คือคณะปาเค็มข้อที่4หมดเวลานะครับคำตอบก็คือปาราดพริกข้อที่5 เฉลยข้อที่5นัครับคำตอบก็คือหมูกระทะข้อที่6หมดเวลานะครับเฉลยก็คือแกงไตปลาข้อที่7 คําตอบข้อที่7นะครับกุ้งแช่น้าําปลาข้อที่8ฉเฉลยข้อที่8นะครับไข่าดาวข้อที่9 หมดเวลานะครับคำตอบก็คือข้าวหอมมะลิข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10หมดเวลานะครับผมเฉลยข้อที่10ก็คือข้าวหน้าเป็ดเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมที่คุณคุณนำมาฝาสนุกไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปขั้นตอนในการทำนานะคะขั้นตอนการทำนามีอยู่ด้วยกัน3ขั้นตอนค่ะขั้นตอนที่1ชาวนาจะไถนาเพื่อเตรียมดินเอาไว้ปลูกข้าวนะคะขั้นตอนที่2ชาวนาก็จะทำการหว่านข้าวหรือดำนาก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่3าเมื่อข้าวเจริญเติบโตเต็มที่แล้วชาวนาก็จะทำการเก็บเกี่ยวข้าวถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการทำนาค่ะวันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆรับประทานข้าวให้หมดจานด้วยนะคะเด็กๆเ,เห็นไหมคะกว่าชาวนาจะได้ข้าวมาให้เราทานต้องมีหลายขั้นตอนมากเลยนะคะค่ะคุณครูขอฝากด้วยนะคะอย่าลืม และ,ะทานข้าวให้หมดจานกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ